เปา ก็พี่เปาไม่ได้กดสุ่มเนี่ย
กดสุ่มมา
เอากดสุ่มเหรอ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโบสเตเวนเดนใน Doraemon Story of Season ในวันที่ 6 แล้วนะครับผม นั่ง yes นั่งครับ นั่งพักโนบิตะ โอเค โหเนี่ยผมว่าเพื่อคลิปที่แล้วผมได้ปลาตัวนี้มาครับ4ดาว โอ้ยอยากจะเก็บไว้หรือจะเอาไปขายดี ช่วงนี้เงินค่อนข้างจะน้อยขายดีไหม หรือจะเก็บไว้ก่อน
ตอนนี้กำลังร้อนเงิน
โอเคก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะไม่เป็นไร
ชีวิตจริงก็กำลังร้อนเงินอยู่เนี่ย
<laughs>
620,000เนี่ยกำลังจะมาในอีกเดือนครึ่งเนี่ย
มั่วมั่วมั่วอย่าไปฟังเด็ก
จริง
อย่าไปฟังเด็ก ฟังผมคนเดียวพอ
เฮ้ย
ก้าวเงียบไปเลย ก้าวนี่
ชีวิตเดียวแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน วันไหนนะที่เราต้องไป อ๋อ วันที่14ดูโอ้จำผิด
กระโดดได้ที่ไหน
โอเคครับ เราจะทำการรดน้ำแบบ
หรือว่ามันกระโดดได้แต่เราไม่รู้
ปกติ ทั่วไปครับ นี่คือการรดน้ำของคนปกติ คนปกติเขารดกันนะฮะ
โอ้มันได้กดแบบนี้เลยเหรอ
นี่ครับ นี่ไป เฮ้ย น้ำจะหมด น้ำจะหมด ขอเอาให้หมดไปเลย
อย่าบอกนะเราโง่
อ่ะ หมดแล้วครับ
ว้าย
หมดแล้ว น้ำหมดแล้วครับ
เยี่ยมเลย
ตักน้ำ เฮ้ย ในบ่อเรามีปลาด้วยเหรอ แล้วเราจะไปตกที่อื่นทำไมเนี่ย เราต้องไปที่ทะเลนะครับ เราต้องไปตกปลาตัวหนึ่งที่
อูล่าอูล่า
มีคนเขาอยากจะได้
อูล่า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 
กี่โมงแล้วอะ โดมิตะตาเขกแล้วครับ
ในชีวิตจริงก็ หรือว่าในเกม
ฉันจะหมายถึงชีวิตจริง โอเคครับ โดมิตะ
อันนี้อัดไม่ได้
ชีวิตจริง 14 5.56
รดน้ำครับ รดน้ำ แบตจอยในจอยเกมผมก็เหลือแค่ขีดเดียวนะครับ เอาน้ำหมดลืมดู ตักเขา ตักก่อน ตักก่อน บนรดน้ำสดๆ เอ้า สวัสดี หนูน้อย สวัสดี มีธุระอะไรงั้นเหรอ
เอโอเอเออาอูอาอูอา
ลำ ไม่มีหรอก ก้าวครับ อยู่นิ่งๆ
เอ เออาอาอูอาอูอาเอ
โอ้โห ตอนนี้บอกเลยว่าแปลงผักผมนี่กำลังเจริญเติบโต โอ้ย โนบิตะเริ่มเหนื่อย โนบิตะนายอย่าเพิ่งเหนื่อยสิ นายจะต้องทำงานอีกนะ ช่างเป็นการรดน้ำที่แปลกประหลาดซะเหลือเกิน
ข้อมือ
โอเค โอเค ขุด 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 ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป
กด spacebar
เอา หว่านเมล็ด หว่านเมล็ด
เปา
หว่านเมล็ด
ตาต่อไปพี่เปาช่วย
หว่านเมล็ด
เล่นหน่อยนะขอพักก่อนปวดหลัง
เราก็หว่านเมล็ด ก็ไปนอนพักเซโล ตอนนี้เด็กเขากำลังเล่นเกมในโน้ตบุ๊กผมกันนะฮะ ตอนนี้กำลังเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตาย อีกคนนึงเล่น อีกคน
กลายไป
เอาจริงๆก็แค่ตากแอร์
มันไหมหนุกไหมเกมนั้นฮะ
นก
โอ้ยดูฟาร์มของผมสิ
โอ้โห
สุดยอดโนบิตะไม่คิดว่านายจะทำได้
แล้วก็สวยหน่อยดีนะไอ้ฟาร์มสองอันนี้มัน
ดูเอาตัวเองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะมี7
เหมือนกัน
เม็ด หนึ่ง สอง
ขอตากแอร์หน่อยนะ
สามเอ้ย หนึ่งสองสามสี่
แกที่หมักให้ต่อยที่บอกนะ
ห้า โอ้โหเอ้ย
เอาที่หมักแบบนี้
หกเจ็ด
ใช่
ทำมันอะไรวะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โง่อีกแล้ว
โอเคครับผมกดผิดเองครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร
โง่อีกแล้ว
หว่านเมล็ดเอาให้หมดครับโนบิตะ นี่คือการเก็บเกี่ยวของเราในแต่
บอกเลย
ละวัน
มีไฟนะ
โอเคครับโบสรดน้ำพร้อม
เฮ้ยโยวัตตับแมน
รดน้ำครับรดน้ำ ดูผลผลิตของผมสิ มันกำลังเจริญงอกงามโอ้โห ใกล้จะหมดแรงนะ
เฮ้ยโยวัตตับ
ใกล้จะหมดแรงแล้วครับโนบิตะสู้ๆทำไมโนบิตะเหนื่อยเร็วจังเลยอ่ะ
ดู ดูตรงไหนอ่ะความเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีตัวละครเขาจะบอกนี่ครับผมจะตกปลาในบ่อของตัวเองเคลี้ยงเบ็ดเข้าไป แล้วเราจะเอาปลาไปขายแล้วนอกปลาไปขายแล้ว
เฮ้ยก็เห็นปลาตัวเล็กอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เกมนี้มัน easy จังวะ
เออใช่
easy
easy มากๆ
อย่า easy
ทำไม
super easy มากๆ
ทำไม ทำไมปลาไม่กิน สงสัยจะเห็นเงาโนบิตะแป๊บนึงนะ เคลี้ยงนี่เนี่ย ตกใกล้ๆถอนไม้
เจ็บข้อมือมากเลยไหมทำไม
อ๋อ จริงๆโต๊ะมันต้องใหญ่กว่านี้อีกหน่อยเฮ้ย
8 ตัวก็จะยิงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ได้อ่ะ
9.9จะมาเล็บวัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วปลาติดเบ็ดแล้ว ได้อะไรมาปิ้งปิ้งตกปลาไนท์ได้แล้ว
โอ้ยากขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวนะขอดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะครับ
ไหนลองดูสิ
ความชอบของตัวสถานะตัวละคร เมืองตะวันตกตะวันตกออก
อยากเห็นไหม
พวกสัตว์นี่ไง
เร็วเว้ย
ทะเลสาบปอมแปม
เหลือตั้งหลายคนอ่ะ
ของสำคัญดูใบไม้ผลิโอเค ผมได้ปลาแล้วอีกตัว
โบทโชคดีนะที่โบทเกิดมาหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับอันใหม่ดูดีคล้ายๆ
อันไหนอันไหน
ไอ้ที่โบทเกิดมาหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อันล่าง
อ๋อเนี่ยเหรอ อันนี้เป็นต้นหญ้า
ซ้ายนะซ้ายบนอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคเจ้าเลย
สงสัยแล้ว <laughs> ผมจำเป็นต้องเอาปลาออกไปขายเพราะเงินผมน้อยมาก เรามีปุ๋ยฮะแต่เราจะเก็บไว้
หายากจริงเลย
โอ้ยตั้ง4 ดาวเลยอะเมื่อคืนอะ
ไม่ก็จะทำให้มันหายแล้ว
อ่ะ ไป เราต้องเป็นต้องเอาเงินนะฮะผมต้องหาเงินฮะ
เอาพาสี่ดาว
เพื่อเลี้ยงชีพ ว่าไงลำ
รู้ชื่อด้วย
รู้พอจะจำได้แล้วฮะ
ตั้งชื่อทำไม
ผมถือเบ็ดตกปลาผมชอบมากเลยเบ็ดตกปลาชีวิตจริงผมไม่ตกปลานะครับผมไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะไม่ชอบ
ไม่ชอบตรงไหนยุง แมลงวันนี่ตกเป็นวันๆเลย
บอลตั้งชื่อให้เลย
อันนั้นยุงมันมากัดผมก่อนช่วยไม่ได้
บอลตั้งชื่อให้
แล้วแมงวันอ่ะ
เอ้ยขุด เฮ้ยเดี๋ยวนะขุดเหมืองแร่นี่เราต้องไปหาบ้านของใครสักคนนึงนะที่เขามีอุปกรณ์ของในการขุดแร่นะฮะ
ไป
กด R ก็วิ่งลง
เฮ้ยเดี๋ยว
โหเฉย
ลองตกสิเนี่ยปลาเต็มเลยเห็นปะ ดูกันว่าผมจะได้ปลาชนิดไหนตัวไหนมา เฮ้ย
เก้าค่าเยอะกว่า
ทำไมปลามันว่ายทวนกระแสน้ำอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้
มาแล้วตัวนึงเอาแล้ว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  เฮ้ย ฮึบ
24
อะไรอะ ปลาครับโอ้ปลาพูดเพาะ
ได้มันเข้าไปใกล้
โอเคครับผมได้ปลาพูดเพาะมาครับตัวหนึ่ง สมุนไพร เมื่อกี้ได้ปลาครับมานะครับผมปลาพูดเพาะ นี่ตกตรงนี้ดูสิ เหวี่ยงเข้าให้ จมไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็นเลยตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วครับจริงๆโนบิตะเนี่ยเขาต้องนอนกลางวันนะแต่ผมไม่ให้เขานอนเลยผมบีบบังคับมาก
บ้านจะกิน
ไอ้นั่นน่ะทุ่นนั่นน่ะมันจะจมลงไปแต่เราก็ตกใกล้กับไอ้ตรงน้ำพุซะเหลือเกิน ไอ้เจ้าซึบซึบ ปูก้ามกาม
กุ้งเนี่ย
ตกล็อบเตอร์ได้ล็อบเตอร์น้ำจืดก็กุ้งนั่นแหละปูนั่นแหละเหมือนกัน <laughs> ตกล็อบเตอร์ได้เฮ้ยเจ๋งว่ะ
กี่ดาวอะกี่ดาว
ไม่รู้ดิเดี๋ยวดูก่อน
ดูอ่ะ
โอ้ย
ล็อบเตอร์ของหายากอยู่แล้ว
อันนี้ปลาครับ5 ดาว
โอ้
เต็มแล้วอ่ะมันเต็มอีกแล้วอ่ะ
เอาที่เดิมเลยตกที่เดิมเลย
กลับบ้าน เขาบอกห้ามตกที่เดิมซ้ำๆแล้วปลาจะรู้ตัวเราต้องเปลี่ยนตกนะฮะ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะเอาของไปใส่ให้กับพี่ม่อนก่อน เดี๋ยวผมจะไปทะเล
ใหญ่
ผมจะไปทะเลมองสิมองทะเล ทะเลแสนงามดุกดุยดุกดุย
คนละเพลง
อ๋อไม่ใช่เหรอโอ้โหมันโอ้ เด็กมันดีนะเด็กมันทักไปก่อนไม่งั้น ร้องไปไกลปลาคาร์ฟไป เอาสมุนไพรไป เอานี่ไป อ่ะเอากุ้งล็อบเตอร์ไปด้วยอ่ะโอ้ยขายหมด
โอ้ยโอ้ย
จงขายทุกสิ่งและไปตกใหม่ทุกอย่าง
พูดเหมือนดีเค
<laughs>
ฟังออกนะ
อ๋อฟังออกใช่ไหมเหมือนดีเคใช่ไหมอ่ะ อาจจะได้ยินเสียงเด็กเข้ามาแบบ
ร้อย
แผ่วเบานะฮะ
เบาๆ
แค่เพียงลมแผ่วเบายิ่งทำให้เหน็บหนาว
โดน เอาเพนยิงใส่ไปดิไม่ต้อง
โอ้อย่าเลย อย่าบอกฉันเลย
หวัดดีอาซินะ
ฮะ
อาซินะ
โอ้ไง
หวัดดี
อ๋อเปลี่ยนแป๊บนึงตัวละครนี้ต้องพูดแบบนี้ไง จะว่าไปเธอเพิ่งเริ่มงานในฟาร์มนี่นะ ถ้างั้นก็ต้องมาเป็นลูกค้าประจำร้านเราสิ งั้นเหรอฮะลูกค้าประจำก็ใช่นะสิ จอบกับบัวรดน้ำที่ใช้อยู่ตอนนี้นะฉันทำให้กลายเป็นของที่ใช้ได้ง่ายขึ้น นะใช้ได้ของได้ไงคือเขาอัปเกรดของให้เรานะผมไม่น่าเชื่อว่าเล่นมาไม่กี่วันเขาอัปเกรดของให้เราแล้วถึงจะเป็นของที่ใช้แล้วแต่แลกอยู่แล้วก็จะยิ่งใช้งานได้ง่ายและเร็วขึ้นอีก
เป็ดตกปลามือสองก็มีนะคะ
ทำไมมันต้องติดว่าไม่มีลูกตา
ฮะ มันไม่มีอะไรเลยนั่นน่ะดิ
ปลามือสองก็มีนะคะเป็ดตกปลามือสอง
เสริมความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเยอะเลย
เป็ดตกปลามือสอง
แน่นอนว่าต้องเอาวัตถุดิบกับค่าจ้างมาให้ด้วยล่ะ อะไรอะมีของแลกเปลี่ยน แต่ถ้าวัตถุดิบไม่ครบ
เฮ้ยช่วย
ที่ร้านเราก็มีขาย
ช่วยอะช่วยอะ
มาได้ทุกเมื่อเลยนะจากนี้
มันไม่ติด
ไปก็ฝากด้วย คุณลูกค้าประจำ โอ้ยชนไม้ โอ้ยขอโทษทีครับนี่คือร้านตีเหล็กนะครับเขาสามารถที่จะตี มีด
เวลาเก็บ
อะไรลองถามดิอะไรเหรอโนบิตะมีธุระอะไรกันเหรอไม่มีก็ได้อะ ไม่อยากคุยผมก็ไม่คุยกับคุณอะ
ขายเวลาใกล้
เอาแล้วร้านขายของชำ
เที่ยงเลย
นิกเน็ก เอ๊ะโนบิตะที่ตั้งใจ จะให้โนบิตะ น่ะรับไว้นะเอาได้เพิ่มครับได้รับเม็ดมันฝรั่ง สุดยอด โอ้ยได้ไม่อีก20ครับผม เมล็ดมันสำปะหลังขอบคุณนะไม่ต้องซื้อแล้วครับผม โอ้ยโอ้ยคันหลังว่ะ ไป
มาแล้ว
เฮ้ยนายก
เกาะ
เจ้านี่น่าสงสัยแหมเจอปุ๊บก็ว่าเราน่าสงสัย เฮ้ยเดี๋ยวเราผมกลับไปทำฟาร์มก่อนผมอยากตกปลาเอาไงดีวะผมไปตกปลาแล้วกันเอ้า
เก็บดาว
ฤดูอากาศอบอุ่น
ฆ่าคนแล้วก็เก็บดาว
ดีจังเลยนะจ๊ะหนูโนบิตะก็คิดเหมือนกันใช่ไหม ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่อบอุ่นจังเลยเนาะ ไอ้โดมิ โอะไปไหนเนี่ย โอะอยู่ไหมร้านอาหารง่ำๆเอ้าคุณเพิ่งเดินออกมาไม่ใช่เหรอคุณกลับเข้ามาในนี้เร็วจัง จะอาหารหรือสตูอาหารวัตถุดิบอุปกรณ์ทำอาหารเราขาย ในราคาถูกอุปกรณ์ทำอาหารด้วยเหรอ เอ๊ะแต่ว่าบ้านของโนบิตะคุงยังเล็กอยู่คงไม่มีครัวสินะถ้าไม่มีครัวถ้ามีครัวเมื่อไหร่ก็ใช้สูตรอาหารและอุปกรณ์ทำอาหารได้จนกว่าจะถึงตอนนั้น
ไม่เป็นไร
ซื้ออาหารไปกินก่อนนะ
ลดไปแค่พันเดียวเอง
ดีกว่ากินวัตถุดิบสดๆตรงพื้นที่หลัง อะไรต้องพื้นฟูร่างกายให้มากนักนะอาหารอร่อยอร่อยก็รอเพียงง่ำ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 
เดียว
จะไปหาโอะนะไม่เจอโอะแต่ตื่นมาผมก็ไม่เคยให้โดมิตะกินอะไรเลยทั้งวันนะเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนใจร้ายจังวะ
โนบิตะบอก หิว
เนี่ยถ้าเล่นมาผมก็ไม่เคยให้โดมิตะกินข้าวเลยนะเนี่ย
เอาอีกแล้วเอา
อ้าวโนบิตะคุงมีอะไรเหรอ
ยิงไปก่อนยิง
ไอ้เบาเองช่วย
มันก็อยู่รูเดิมอะลองขยับดีๆดิ
มา
มันไม่ไป ไปไหม
ไปละ
โอเคไอ้นี่ร้านอาหารเราก็ไม่มีอาหาร
กด
โอ้ไม่มีใครอยู่เลยครับไปดีกว่าผมไปตกปลาดีกว่านี่3 โมงแล้วอะ
แต่งหน้าให้ดู
ไปครับไปครับไปครับเฮ้ยชิซุกะจังอ้าวโนบิตะอากาศแจ่มใสสดชื่นดีเนาะ ใช่สดชื่นมาก
เวม
fail
เฟล
FALL ป่ะล่ะ โอเคครับ ผมจะไปตกปลานะครับ
พ่อ DN
ฮะทางไปแหลมซัดสาด
DN แปลว่าอะไร
แหลมซัดสอด
พ่อ
อะไรอะ
DN แปลว่าอะไร
อะไร DN มันแปลว่าอะไรไม่แน่ใจอะเฮ้ยนี่อะพวกต้นไม้
โปรดติดตามตอนต่อไป
DN
DN
DN แปลว่าจบ
ใช่ใช่
แล้วก็ next ก็ถัดไป
DN DN นี่
DN นี่ก็จบไงจบตอน DN เฮ้ยปลาดาว เก็บปลาดาว
จริงๆแบบไหนวะน่ะ
เฮ้ยปลาดาวปลาดาวเก็บปลาดาวเฮ้ยเฮ้ย
เวอร์ชัน
เฮ้ยผมไม่เคยเดินมาตรงนี้อ๋อมันก็คือที่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ สงสัยเราต้องไปตกปลาอีกครั้ง เหลือช่องว่างอยู่2ช่องนะครับผม ก็คือหัวใจห้องด้านซ้ายกับด้านขวา
เหรอพ่อว่า
พี่โนบิตะก็ออกไปข้างนอกเหมือนกันเหรอใช่จ้ะ เอาแล้ว เคลี้ยงเบ็ดออกไป มาดูกันว่าผมจะสามารถตกปลาให้พี่สาวคนนั้นได้หรือไม่
อาหารหรือเปล่า อาหารลืมเหรอ
ข้างบนมีของเยอะ
อาหารปลา
ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวปลาก็มากิน เฮ้ยนี่ไงดึงขึ้น แต่เกมนี้ตกง่ายดีนะปลาอะไรอ่ะปลาปักเป้าเหรอ ตก ปลา
หาย
หน้าวัวปลาหน้าวัว โอเคปลาหน้าวัวหน้าเรา ไม่เหมือนวัว
หน้าเราไม่ใช่วัว
ดึงเบ็ดดึงเบ็ดดึงเบ็ดยังครับจะไม่ดึงรอปลามากิน
มึงอะไรวะ
อันนี้คือถ้าปลามากินแล้ว ทุ่นลอยของเราเนี่ยต้องจมนะครับผมคือปลาดึงเบ็ดแล้วกินเบ็ดแล้ว
แรงแล้วนะ ไหนวะ
แล้วเราค่อยตวัดกลับ
สี่
จมแล้ว
ยังทุ่นลอยมายังอยู่เลยปลามาแล้วตัวใหญ่ด้วยเอาแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ตัวใหญ่จริงเหรอพ่อ
ปุ๊บ ขึ้นมา ปลาอะไรปลากระทงไหม นี่ไงปลากระพง นึ่งมะนาว <laughs> ได้ปลากระพงครับผม แต่เขาต้องการปลาทงอ่ะ
อุ้ยแม่งจังวะ
กระเป๋าเต็มแล้วกลับดีกว่า เดี๋ยวนะนี่กระเป๋าเต็มแล้วจริงๆด้วย3ดาว 3ดาว
สี่ดาว
4กับ3รอบแล้วเราได้5เลยอ่ะ เฮ้ย5 โมงแล้ว5 โมงแล้วเดี๋ยวกลับไปไม่ทันม่อน เวลาเดินเร็วอย่างกับโกหก เฮ้ยใครอะทักทายดิ อุ่นขึ้นมาบ้างแล้วก็จริงแต่ยังไม่ถึง ได้หรอกนะ ถึงฉันจะไม่เคยว่ายน้ำก็เถอะ พูดถึงว่ายน้ำ มันไปตับว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไอ้นี่ที่ไหนอะ โอ้พ่อครัวไม่เอาไม่คุย
ปลาสเปซบาร์
นี่ไง
บ้านบนบ้านบนบ้าน
ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่น่ะ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เอายุ่งอยู่ซะงั้นทางนี้ไปไหนอะเดี๋ยว
โอ้โห โหดนะ
แป๊บนึงนะครับ
เก็บดาวเก็บดาว
หน้าโดมิตะอยู่ตรงไหนอะอ๋อ
เก็บดาวเก็บดาวเก็บดาว
เห็นได้แล้ว ผมวิ่งไปทางนี้กลับขึ้นไป โอเค เฮ้ย
ไม่เป็นไรเก็บเงินก็ได้
ถ้ำ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวผมต้องเอาของไปขาย
เราต้องเก็บดาวถึงเราจะได้ level up
ข้างหน้านี้ยังมีป่า
เข้าไปดูด้านหลังก่อนพี่เปาไปดูด้านหลังก่อนว่ามีดาวไหม
ป่านี้
ไม่ใช่ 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 บ้านโดมิตะอยู่ทางไหนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ทางนี้ก็ได้มั้ง ใช่ปะ ไปทางป่ากลมกิ้ง กิ้งเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ โอ้ จำผิดทาง โอ้ย ไม่ทันม่อนแล้วอะ
เข้าไปยิงแล้วก็ดูก่อนว่ามันเป็นดาวอยู่ไหม
บาดเจ็บแล้ว
อุ้ยเก็บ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  นั่นมันเป็น
ป่าตัดฟืน อ๋อ ได้มา515 บาท
อุ้ยดาวทองกับดาว
ตั้งมีดาว
โอเค คือ
กดกระสุนบนบ้านแตกแล้ว เอาไม่ใช่ดาวของ
ไม่เป็นไร เราสู้กลับก็ได้
พี่ม่อนเขามาถึงที่ฟาร์มเราแล้วนะครับผม แล้วเขาก็ให้เราไปแล้ว
ยิงไม่ตก
พอมาถึงที่นี่มืดมาก
ที่หนึ่ง58คนเท่า
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปก่อน ส่งของขายทั้งหมด ตุง ปลาดาวไปด้วย2ตัว
เริ่มยากขึ้นเรื่อย
เอาปลาหน้าวัวไป ปลากระพงด้วย เอาไปนึ่งมะนาว เรายังไม่มีครัว เราเก็บไว้ก็
มันหลักพันแล้วอ่ะพี่เปา
ยังไม่มีจุดประสงค์ใดๆ ในใจยังไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ทำให้ชีวิตฉันสดใส
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาอันนี้มา กับนี่มา เราต้องตัดไม้ ทำลายป่า เอส จะล้มแหละ โอ้ย เหนื่อย ขอโทษ ขอโทษ โนบิตะ
เขาเรื่องของ
โนบิตะไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน นายอยู่ได้ไงวะ โนบิตะไม่เคยได้กินอะไรเลย ผมไม่ได้ให้โนบิตะกินข้าวมาหลายวันแล้วอะ
ที่ง่าย
โนบิตะทนได้ไง โอเคครับ โนบิตะไม่ไหวแล้วครับผม เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ โบ๊ทขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง boat devilundead นะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Dead you bye สวัสดีครับ